ขอเชิญร่วมงานโตโยต้าเมืองสองแควสมอแข FESTIVAL ภายในงานพบกับการเปิดตัว All New HILUX REVO Smart Cab มหรสพชมฟรีตลอดงาน ร่วมรำวงย้อนยุคแดงสุริยาพาโลก งานนี้ขายไข่บาทเดียว รายได้ทั้งหมดร่วมทำบุญกองผ้าป่ามอบให้วัดสมอแข สนุกสนานแถมอิ่มบุญ ยี่สิบ มิถุนายนนี้พบกันที่โตโยต้าเมืองสองแคว ติดกับโรงเรียนสมอแขเยื้องบึงราชนก ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า ห้า สอง สอง เก้า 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 งานเริ่มบ่ายสามโมงเป็นต้นไป